กี่รอบใช่ไหมตั้งแต่วันที่ 7นี้นะพฤศจิกา ถึง 6 ธันวานะ ถ้ากี่รอบตอนนี้บัตรเต็มหมดแล้วนะ ใกล้จะเต็มแล้วนะเพราะฉะนั้นให้รีบจองสนใจ ของประชาชนคนไทยและประชาต่างชาติด้วยนะครับเพราะว่าของเรานี่สวยสุดงดงามทั้งการแต่งกายทั้ง อะไรเรื่องต่างๆที่นำมาแสดงพระรามสีเขียวพระลักษณ์สีเหลือง รักเอาง่ายรักเหลือง รักอะรอลิงรักเขารักก็เหลืองนี่อะไร มังกรกัน เป็นหลานทศกัณฐ์ตัวหน้าซ้าย ความสุข บทเศร้านี่บทเศร้า อ้าว ต่อไปอากัปกิริยาลิงว่าไงเวลาอยู่เฉยๆคันเทินนี่คันโน่นอ่ะ หมดทุกวัน เนี่ยถ้าพวกนี้ต้องรู้นะ ทุกอย่างถวายท่านแล้วก็ให้คนไทยทุกคนได้ภูมิใจนะ ไป
ไปไกลๆเลย สวยจังเลย พระราม นั่นสีเหลืองพระลักษณ์ พระลักษณ์กับพระราม
อยู่ด้วยกันมาตลอด